ส่งมือถือมาให้ฉันเดี๋ยวฉันคุยกับแม่หนูเองนะ
ได้ค่ะ
ทททททททาราทททททำไมสายหลุดล่ะ
ไม่นะมือถือหนูแบตหมดแล้วค่ะ
ทททททาราไปทำอะไรที่บ้านอากาสยาไปที่นั่นได้ยังไง อากาสยาจะรู้ไหมว่าทาราเป็นใคร มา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  อากาสยาพยายามแย่งลูกไปจากฉันอย่างนั้นเหรอไม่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 ฉัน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 ไม่ยอมให้อากาสยาแย่งทาราไปจากฉันหรอกเธอเป็นลูกสาวฉัน เธอเธอ ทำยังไงดีฉันไม่อยากกลับมาเดลีก็เพราะกลัวจะเกิดเรื่องแบบนี้ยังไงอะทารา
แบตหมดได้ยังไงขอฉันดูหน่อยสิ อ๋อ
หนูเคยเห็นแต่ในหนังเท่านั้นเองตอนที่ถึงเวลาพูดเรื่องสำคัญแบตมือถือก็หมดทันที
โอ้โอ อืมโอเค ไม่ต้องกังวลนะฉันอยู่นี่
คุณลุงไอน์สไตน์จะไม่ให้หนูกังวลได้ยังไงแม่ต้องเป็นห่วงหนูมากแน่หนูกังวลว่าแม่จะเป็นห่วง
โอ้โอ ไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้นนะโอเคฉันก็มีมือถือเหมือนกันน่ะใช้ของฉันโทรหาแม่ก็ได้จ้ะโอเค
ค่ะ
เรื่องที่กลัวมันเกิดขึ้นแล้วทาราไปอยู่ที่บ้านของอากาสยากับเขาฉันต้องรีบไปหาลูกให้เร็วที่สุด แท็กซี่หายไปสองรถกันหมดเลยหรือไงอะ มอเตอร์ไซค์พี่ชาย
ผมอากัสยาไรจันพูดนะครับ
หลบหน่อย พวกมันหายหัวไปไหนกัน
ฮัลโหล สายหลุดไปแล้วอ่ะ
เห็นไหมหนูบอกคุณลุงแล้วเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดตั้งแต่เช้าเหมือนในหนังเป๊ะ
งั้นลองโทรหาแม่อีกครั้งแล้วกันนะ
หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้โปรดติดต่อใหม่
มีอะไรคะ
แปลกแฮะบังเอิญมากตอนนี้ปิดเครื่องไปแล้ว
แบตมือถือของแม่คงจะหมดเหมือนกันคุณลุงไอน์สไตน์ไปส่งหนูที่โรงแรมได้ไหมคะแม่ของหนูยิ่งขี้กังวลอยู่ด้วยนะสิ ถ้าเกิดแม่ร้องไห้หนูก็จะยิ่งเศร้าไปด้วย
อืมโอ้โอ ทาราไม่ต้องเศร้าไปหรอกนะจ๊ะ เดี๋ยวคุณลุงไอน์สไตน์ไปส่งหนูให้ถึงมือคุณแม่เลยล่ะดีไหม ยิ้มหน่อย <laughs> มาเร็วไปกัน
ไม่รู้โดนใครชนแล้วก็หนีไม่ลงมาดูเลยเนี่ย
ดูสิหมดสติเลยเนี่ย
แล้วทีนี้เราจะติดต่อญาติเธอได้ยังไงกันมือถือพังไปแล้วเนี่ย รีบมาเร็วๆด้วยนะครับมีอุบัติเหตุที่นี่ โทรเรียกรถพยาบาลแล้วเพราะเขากำลังจะมาแล้วล่ะ
ปากี ปากี ปากีเป็นอะไรไปนะปากีปากีปากีลืมตาขึ้นมาสิลูก
เธอเป็นอะไรกับคุณอย่างนั้นเหรอครับ
นี่ลูกสาวผมเองไม่รู้ปากีของเราหายไปไหนทิ้งพวกเราเอาไว้ ปากีนี่ปากีพ่ออยู่กับลูกแล้วนะลูก
แม่คะแม่คะดูสิว่าใครมา แม่คะ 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 คุณลุงไอน์สไตน์ คุณลุงไอน์สไตน์คะ
หืม
ทำไมแม่ถึงไม่ส่งเสียงตอบหนูเลย หรือไม่แน่แม่อาจจะอยู่ในห้องน้ำ
ใช่ เออคุณแม่หนูอาจจะอยู่ในห้องน้ำถ้างั้นฉันจะออกไปรอข้างนอกก่อนถ้าแม่หนูออกจากห้องเมื่อไหร่ก็รีบไปบอกฉันฉันจะได้เข้ามาคุยกับเธอน่ะ โอเค
แม่คะ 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 ทำไมแม่ไม่ตอบหนูล่ะ แม่คะ
ทารา ทารา เป็นอะไรอ่ะ ฮะ มีอะไรอ่ะ
คุณลุงไอน์สไตน์แม่ไม่ได้อยู่ในห้องน้ำ
โอเค ไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยวฉันลองโทรอีกที โอเค
หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้โปรดติดต่อใหม่อีกครั้ง
ทำไมเธอยังปิดเครื่องอยู่เนี่ย เออ เออที่รัก หนูร้องไห้ทำไมล่ะจ๊ะ แม่ไม่ใช่เด็กไม่ต้องห่วงนะ บางทีเธออาจไปซื้อของก็ได้ ใช่ไหม เด็กดีไม่ร้องแล้วนะ
ทำไมแม่ต้องปิดมือถือด้วยคะ
บางทีแบตมือถือของแม่เธออาจจะหมดก็ได้อะจริงหรือเปล่าล่ะ
หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้โปรดติดต่อใหม่อีกครั้ง
ทารา โธ ทารา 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 ทาราใจเย็นนะ หายใจลึกๆนะ หายใจลึกๆนะ ยาเพื่อนของหนูอยู่ไหนอะอยู่ในกระเป๋าใช่ไหม ไม่เป็นไร หายใจลึกๆนะ ใจเย็นนะใจเย็น ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฉันอยู่นี่แล้วนะไม่เป็นไรหรอกนะ ทาราหายใจลึกๆนะฮะใจเย็นๆฮะฮะรู้สึกไงบ้างอ่ะดีขึ้นไหมเป็นไงบ้างอ่ะ เอาล่ะไปนั่งพักหน่อยนะตามฉันมาค่อยๆค่อยๆนะมามา
แม่จะกลับมาใช่ไหมคะ
ใช่แล้วเดี๋ยวแม่ของหนูก็กลับมาแล้วล่ะโอเค ไม่ต้องกังวลนะอืม เราหาอะไรทำกันดีกว่านะเออทำอะไรดีทำอะไรดีนะ เล่นเกมกันดีกว่า เล่นเกมอะไรดี
เล่นเกมอะไรดี
เออคิดสิคิดสิเกมอะไรเกมอะไรเฮ้ย
ลูโด
ลูโดฉันไปหยิบเลยนะ
ค่ะ
ลูโดลูโดลูโด อืม ลูโด เล่นกัน
คุณลุงรู้ไหมคะแม่เล่นแพ้หนูตลอดเลย
อืม
เพราะเวลาเล่นลูโดออนไลน์แม่โกงหนูไม่ได้ เล่นลูโดกระดานทีไรแม่โกงหนูทุกที
หนึ่งสองสามสี่
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะคุณกำลังโกงผมอยู่ผมเห็นกับตาตัวเองเลยเนี่ยคุณน่ะเปลี่ยนลูกเต๋าจากสองแต้มเป็นสี่แต้มอ่ะฮะ
อะไร
ขี้โกงสุดๆเลย
โดโดไม่ได้โกงสักหน่อยคุณแพ้แล้วผ่านทุกทีฟังนะฉันไม่ได้โกงจริงๆไม่ได้เปลี่ยนเป็นสีด้วย
ฟังนะโกงแบบนี้ไม่มีทางเจริญแน่นอนพระเจ้ามองดูคุณอยู่นะรู้หรือเปล่าล่ะ
เอาละเริ่มเล่นใหม่เอาตัวมาให้ฉันเดี๋ยวฉันจะโกงอีกและเอาชนะคุณให้ได้เลยคอยดู
ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วว่าแต่ว่าจะทำไงดีอะฮะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะผมขอคิดสักแป๊บนะ เล่นเกมออนไลน์
อะไรอะไรอะ
เล่นเกมออนไลน์ดีกว่า
เอา
เล่นเกมลูโดออนไลน์แล้วกัน
ใจลอยแล้วค่ะ
<laughs>
คุณลุงกำลังคิดอะไรอยู่เหรอ
เปล่าเปล่าไม่มีอะไรจะไม่มีอะไรเลยพร้อมแล้วใช่ไหมมาเริ่มเล่นเกมกันดีกว่าจนกว่าแม่ของหนูจะกลับมาถึงน่ะ หนูจะเอาชนะฉันได้หรือไม่เริ่มเลย
คุณสามีไม่ต้องกังวลนะครับบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นเอง สองถึงสี่ วันก็หายแล้วล่ะครับโอเคเดี๋ยวผมกลับมา
ปากีลูกรักของพ่อ พ่อไม่อยากจะเชื่อเลยลูกรัก ตลอดหลายปีที่ผ่านมาลูกลืมพ่อคนนี้ไปแล้ว แต่พ่อนั้นรู้อยู่แก่ใจดีลูกอาจจะมีเหตุสำคัญที่ลูกไม่สามารถติดต่อพ่อกับแม่ตลอดหลายปีที่ผ่านมาได้นะลูก ฟื้นขึ้นมาไวๆนะลูกนะ ชานายากับเปรมาจะต้องดีใจ ที่ได้เจอลูกอย่างแน่นอน ฮัลโหล
คุณลุงครับยังมาไม่ถึงคลินิกอีกเหรอครับ มันถึงเวลาตรวจสุขภาพแล้วนะ
ลูกของฉันปากี
ปะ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 ปากี คุณลุงปากีทำไมอ่ะรู้อะไรเกี่ยวกับเธอแล้วเหรอฮะอ๋อคือคือเธอติดต่อมาเหรอครับเธอเธอเธอว่ายังไงบ้างครับ
เปล่าคือคือว่าเราเนี่ย จะทำพิธีบูชาให้ปากี ที่วัดเนี่ยนะงั้น ฉันค่อยไปตรวจพรุ่งนี้นะ
ได้ครับได้โอเคโอเค
คุณลุงไอน์สไตน์หนูเอาชนะลุงมาสองตาแล้วทำไมแม่ถึงยังไม่มาอีก
หืม เออ บางทีนะที่รัก อาจจะเป็นไปได้ที่มือถือของแม่อาจจะพังไปแล้วอ่ะ เธออาจจะแวะเออซ่อมมือถือก็ได้ จะได้มีมือถือใช้ หนูกังวลเหรอ ไม่ต้องกังวลหรอกนะ มา มากับฉัน
เออคุณหมอ
ครับ
เออปากีจะฟื้นขึ้นมาเมื่อไหร่กันครับ
ไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวผมจะสั่งยาเพิ่มให้คุณไปรับมาด้วยนะ ผมปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้แล้วล่ะครับ ใบสั่งยา ไปรับนะครับ อีกสองสามชั่วโมงคนไข้ก็คงจะฟื้นแล้ว
ครับเดี๋ยวผมมานะครับ
ผู้ใหญ่มักจะพูดเสมอว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง เวลาที่เรารู้สึกเครียดก็ต้องกินให้อิ่ม อาหารจานนั้นต้องเป็นอาหาร ที่ทำให้เราน้ำลายหก เราก็จะกินได้เยอะเลย
แม่เคยบอกว่าบะหมี่ไม่ดีต่อสุขภาพ
อืม จริงอย่างที่แม่หนูว่า แต่บางทีเราก็กินอาหารไม่มีประโยชน์บ้างก็ได้ใช่ไหม นานๆที แม่ไม่รู้หรอกนะ เออ ฉันคิดว่าตอนนี้หนูควรจะกินมะหมี่ได้แล้ว ถ้าหนูยังไม่ยอมกินมะหมี่แล้วก็ดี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  ยอมกินได้ยังเล่าหืมหืม
โอเค โอเคโอเค โอเค โอเค ที่จริงหนูก็หิวแล้วเหมือนกัน แต่ถ้าแม่ไม่อยู่ด้วยหนูก็กินไม่ลง
โอ้โอ เป็นปัญหาแล้วล่ะสิ แต่ถ้าเกิดหนูถ้าเกิดหนูไม่ยอมกินคุณลุงไอน์สไตน์ก็คง เสียใจแย่เลย หนูอยากเห็นคุณลุงเสียใจจริงๆงั้นเหรอ
ไม่ค่ะ ถ้าเกิดคุณลุงเสียใจ หนูก็เสียใจเหมือนกัน ก็ได้ มากินกันเถอะ
เยี่ยม
คุณลุงไอน์สไตน์รู้ไหมคะ หนูก็ชอบวาดหน้ายิ้มแบบนี้เหมือนกัน
หืม จริงจังปะเนี่ยจริงเหรอ หนูเป็นเหมือนเวอร์ชั่นจิ๋วของฉันเลย <laughs>
ทาราทารา ฉัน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 ต้องไปตามหาลูกฉันนะคะ
เดี๋ยวครับอย่าเพิ่งลุกขึ้นคุณประสบอุบัติเหตุมานอนพักก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะใครพาฉันมาที่นี่อะฉันฉันฉันอยู่ที่นี่ไม่ได้ลูกสาวฉันต้องการฉันฉันต้องรีบไปตอนนี้เลยไม่ไม่
ได้โปรดพักก่อนนะครับ
พ่อพ่อพ่อคะ พ่อคะ พ่อคะ
ลูกไปอยู่ที่ไหนมา
พ่อ
ลูกไปอยู่ที่ไหนมา
หนูหนูขอโทษค่ะพ่อยกโทษให้หนูด้วยนะ
คุณลุงไอน์สไตน์ทำไมแม่ยังไม่มาอีกคะ
สาวน้อยเดี๋ยวแม่หนูก็มาจ้ะน่าจะใกล้ถึงแล้ว แต่ว่าฉันว่าตอนนี้เออหนูทำตามที่ฉันบอกดีไหมนอนลงก่อนนะโอเค
แม่ยังกลับมาไม่ถึงหนูจะนอนได้ยังไงคะ
โอเคสาวน้อยไม่เป็นไรหรอกอย่างน้อยก็พักสายตาสักหน่อยก็ยังดีนะ
ไม่ค่ะ ถ้าเกิดเผลอหลับไปล่ะ
เออก็นอนหลับไปก่อนยังไงล่ะจ๊ะแต่ว่าฉันสัญญากับหนูนะถ้าแม่ของหนูมาถึง จะรีบปลุกหนูทันทีเลยโอเค นอนได้
เกี่ยวก้อยสัญญา
เกี่ยวก้อยสัญญา
หนูรู้ว่าหนูจากทุกคนไปไกลแสนไกลแต่พ่อคะตลอดเวลาที่ผ่านมาไม่มีวันไหนที่หนูไม่คิดถึงพ่อแม่แล้วก็ชนยาเลยสักวันเดียว ยกโทษให้หนูด้วยนะคะ หนูรู้ว่าหนูทำผิดแต่ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วค่ะ หนูอยากให้ลูกสาวของหนูและทุกคนอยู่ให้ห่างจากอากัสตยา หนูจำเป็นต้องไปไม่เหลือทางเลือกอื่นเลยค่ะ
พ่อได้เป็นคุณตา กลับไม่รู้ตัวเลยว่ามีหลานสาวแล้วช่างโหดร้ายอะไรอย่างนี้
ไม่ค่ะพ่อได้โปรดค่ะพ่ออย่าพูดอะไรแบบนั้นเลยนะคะ ไม่ใช่พ่อ แต่หนูเองที่โชคร้าย หนูพยายามซ่อนลูกสาวของหนูให้อยู่ห่างจากอากัสตยาเพื่อความปลอดภัยของเธอแต่ว่าตอนนี้เธออยู่กับ อากัสตยานะสิ
ลูกว่าอะไรนะ
พ่อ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  ลูกสาวหนูทาราวันนี้อยู่กับอากัสตยา แล้วอากัสตยาก็พาเธอไปที่คฤหาสน์ไรจันนะสิคะพ่อไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างหนูกลัวจังเลยค่ะพ่อคะหนูจะไม่ไม่ยอมให้เขาทำร้ายลูกแน่นอนหนูหนูต้องทำอะไรสักอย่างแล้วค่ะ ก่อนอื่นหนูควรโทรไปที่แผนกต้อนรับของโรงแรมดูถามพนักงานว่าอากัสตยามาส่งทาราแล้วหรือยังดีไหมคะหนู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 ควรโทรไปโรงแรมใช่ไหมคะ
นี่นี่นี่ลูกรักมือถือของหนูมันตกตอนเกิดอุบัติเหตุนะลูกดูเหมือนมันไม่ติดแล้วนะ
ไม่เป็นไรค่ะลองดูค่ะ
มันดับอยู่ลูก
ได้แล้วค่ะ ฮัลโหลฉันโทรมาจากห้องหมายเลขหนึ่งหนึ่งสองนะคะ มามามีใครมาส่งมีใครมาส่งทาราลูกสาวของฉันที่แผนกต้อนรับแล้วแล้วหรือยังคะหรือมีใครพาเธอไปที่นั่นแล้วหรือยังนะคะช่วยบอกฉันหน่อยได้ไหม
มีค่ะ มีแขกมาพร้อมกับลูกสาวคุณแล้วค่ะ ตอนนี้เขายังอยู่ในห้องคุณ
โอโอเค
เกิดเกิดอะไรขึ้นนะลูกรัก
พ่อคะ
ฮะ
พ่อคะทาทารา
บอกมาสิว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ทาราอยู่กับอากัสตยาเขาอยู่กับทาราที่โรงแรมอยู่ที่โรงแรมนะคะ พ่อพ่อพ่อคะเขาจะทำร้ายลูกสาวหนูไหมคะพ่อคะหนูเป็นห่วงลูกสาวหนูมากเลยค่ะหนูหนูจะรีบไปหาลูกที่โรงแรมหนูอยากได้ลูกสาวหนูคืนได้โปรดค่ะพ่อหนูทำยังไงดี
นี่ก็นานมากแล้ว แม่ทาราก็ยังไม่กลับมา จะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเธอได้ที่ไหนนะ ลองค้นตู้หน่อยก็แล้วกันเพื่อจะเจออะไรบ้าง เออ ใครครับ
แม่ของทาราค่ะ
อ๋อ เออผมอากัสยาไรจัน บริษัทของผมเป็นผู้จัดการการแข่งไอน์สไตน์รุ่นเยาว์ผมพยายามโทรหาคุณตั้งหลายครั้งแต่ก็ไม่ติดเลยนะครับ ลูกสาวคุณทารากังวลมากเลยนะครับ
คือโทรศัพท์ของฉันเสียนะคะ ก็เลยออกไปซ่อมมา
โอเคไม่มีปัญหาคือเธอ คิดถึงคุณมากเลยนะครับตอนนี้ก็เหนื่อยจนหลับไปแล้ว
อ๋อขอโทษค่ะ คุณต้องลำบากมาเป็นธุระเพราะฉันเลย
ไม่ไม่เลยครับ ลูกสาวคุณค่อนข้างพิเศษ เธอไม่ได้รบกวนผมเลยสักนิดเดียวนะครับ <laughs> ได้เล่นกับเธอผมก็สนุกไปด้วยเธอฉลาดมาก พอได้อยู่กับเธอผมก็รู้สึกว่า ถึงได้รู้จักกันไม่นาน แค่เพียงสองสามวันเท่านั้นที่ได้คุยกับเธอ ก็เหมือนรู้จักกันมานานอย่างบอกไม่ถูกเลยเหมือนมีสายใยพิเศษอะไรสักอย่างผูกพันกับเธอพอไม่ได้เจอก็คิดถึงมาก เออ ถ้างั้นผมขอตัวก่อนคุณจะได้ดูแลเธอนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ
กลิ่นหอมสะกดใจ ปากนั้นชวนหวั่นไหว อารมณ์มันเตลิดเกิดเป็นไฟทนไม่ไหวแล้ว I need your heat from your body.